ปลาใดได้มีโอกาสขึ้นมาบนเทือกเขาแห่งนี้เนี่ยนับจากการประกาศเขตอุทยานแห่งชาติเป็นต้นมา พวกเขาก็ถูกไล่หรือบังคับอพยพอย่างน้อยนี่2ครั้ง ครั้งใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นในปี 2539 แล้วก็ 2554 ที่มีการใช้ปฏิบัติการยุทธการตะนาวศรีเผาบ้านยุ้งฉางของชาวบ้านเพื่อบังคับย้ายชาวกะเหรี่ยงนะออกจากป่าใจแผ่นดิน เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้นายคออี้มิมิหรือปู่คออี้ผู้นำจิตวิญญาณชาวกะเหรี่ยง กลายเป็นที่รู้จัก เขายังเป็นผู้ฟ้องคดีที่กรมอุทยาน เผายุ้งฉางชาวกะเหรี่ยง ปู่คออี้เสียชีวิตในปี 2561 ด้วยอายุ 107 ปี โดยที่ไม่ได้กลับไปยังบ้านเกิดเลย เอาละทีนี้นี่ก็เป็นบางช่วงบางตอนเพียงเท่านั้น ในขณะนี้เรากำลังจะขึ้นไปบนวัดใครแข้งขาไม่ดีนี่ต้องบอกเลยว่า ต้องยอมถอยตัวเชียวนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยขาขึ้นกับขาลงเนี่ยมันใช้เกียร์ต่างกันมากทางกระลาบชันอันนี้เราก็มาติดผ้าป่าร่วมกับเขาอันเนี้ยทางขึ้น หลวงพ่อก็มาจัดแจงบูรณะใหม่อันนี้เจ้าว่ารูปนี้แหละที่พำนักอาศัยอยู่ในบนเขาเทือกเนี้ยนะอันนี้ก็เป็นช่วงที่เรากำลังนั่งรอคอยที่จะมีการทอดผ้าป่ามนัสกับเด็กๆบนดอยไอ้นี่เป็นสถานที่สำหรับ รับแขกนะ ที่มาเอาอาหารแจกของแจกอะไรเขาก็ให้มาทานเนี่ยอาหารก็จะมีส้มตำกับกล้วยทอดแล้วก็ข้าวเหนียว แล้วก็มีน้ำเปล่าเนี่ยเขาก็ท้าอาจารย์ลองกินดูได้ไหม เราบอกโอ้มันของกล้วยๆวะ กินยังไงก็ได้นะกินเพื่ออยู่เฉยๆวะไม่ได้อยู่เพื่อกิน แล้วก็มีบรรดา ผู้ที่มีศรัทธานะเขาก็มารอที่โรงทานนี่แหละนะ ก็มีอะไรก็กินกันก็จะมีก๋วยเตี๋ยว มีอะไรล่ะมีส้มตำมีขนมมาแจกเด็กๆนะอันนี้ก็รู้สึกจะส้มตำมาจาก นนทบุรีหรือสมุทรปราการอะไรนะ ก็อนุโมทนาอันนี้ก็พวกเด็กแมวเด็กม้งเนี่ยพวกเราก็รอ ตอนที่กินเนี่ยน่าจะเป็นช่วง ก่อนที่จะมีการทอดพระป่า เนี่ยพวกไทยแล้วก็ใส่ชุดม้งอนุโมทนากับคุณธโน นี่กลุ่มของพวกชนเผ่าอันเนี้ย กะเหรี่ยงนะอนุโมทนากับโยมธโนคุณปิริชา นะกับพวกชนเผ่าของกะเหรี่ยง ชุมชนโป่งลึกบางกลอยเนี่ยเขามีการจัดทำศูนย์บริการนักท่องเที่ยว นะขึ้นตั้งอยู่ในบริเวณสามแยกบ้านโป่งลึกบางกลอยในท้องที่ตำบลห้วยแม่เพลียง อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีเพื่อเป็นศูนย์บริการในการให้ข้อมูลนักท่องเที่ยวของหมู่บ้านซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวและกิจกรรมท่องเที่ยวต่างๆมากมายเช่นการชมสะพานแขวนบ้านโป่งลึกบางกลอยซึ่งเป็นจุดเช็คอินที่สวยงามของหมู่บ้านก็ว่าได้การล่องแพเปียกในต้นน้ำเพชรบุรีการเดินป่าศึกษาธรรมชาติจุดชมวิวเขาโทรทัศน์ ซึ่งสามารถชมพระอาทิตย์ขึ้นได้อย่างสวยงามชมวิถีเกษตรแบบไม่ได้ใช้สารเคมีและการชมวิถีชีวิตของชุมชนอย่างนี้เป็นต้นนะเราก็ไปเดินดูกันได้เก็บภาพบางช่วงบางตอนมาฝากให้ได้ร่วมรับชมเพียงเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศบางตอนโดยการนำทีมของคณะได้มีการศึกษาดูงานในเบื้องต้น
ทุกวันอ่ะ
แหล่งวัฒนธรรมดั้งเดิม จะมาใหญ่หัวหน้าใหญ่
มา หาสาวบางกลอยเลยครับอาจารย์
โอ้มาดูชุมชนวัฒนธรรม
อ๋อ
ตักอู้จะมี
กล้าแบบนั้น
แต่ทุกวัน
ที่จะมาไวอยู่ไม่กล้า
สองแปด
ใช่ครับ ศูนย์
เรียนรู้เหรอ
อ่าศิลปาชีพ ทอผ้า บางกลอยครับ
ยุคไหนเนี่ยสมเด็จพระเทพมาเปิดนี้ป่ะเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นแหล่งรวมชุมชนของทุกเผ่าพันธุ์ นะ ทุกเผ่าทุกพันธุ์ โอ้โห
อาจารย์จะเอาพันธุ์ไหนมั่งอะ
โอ้เราไม่บังอาจที่จะเอาพันธุ์ไหนแหละแต่ละพันธุ์นี่ดูท่าจะผสมยากเหลือเกิน ดูใบหน้าแล้วจะ
วันนี้เนี่ยเป็นวันหยุดของเขาเราก็เลยไม่ได้เห็นเด็กๆที่มาเรียนในศูนย์เรียนรู้ นะฮะที่เราไปเนี่ยก็เลยให้เขามาถ่ายรูปก็ให้คนละเท่าไหร่ละ20 บาทมั้ง นะก็เป็นบรรยากาศที่น่ารักนะเนี่ย
ตรงนี้น่าสนตรงนี้เอาเข้าไป
จริงๆอาจจะเยอะกว่านี้แหละคุณมนัสกับคุณธนูก็มาให้เด็กเขา มาร่วมถ่ายรูปนะ พูดคุยตามภาษา มีช่วงปี 2564 เนี่ยเขามีการ #save บางกลอยเนี่ยได้ขึ้นมาอยู่บน trending หรือการสนทนาในโลกทวิตเตอร์หลังจากชาวบางกลอยเนี่ยถูกจับกุมจากยุทธการพิทักษ์ป่าต้นน้ำเพชร จากความพยายามในการเดินเท้ากลับสู่ใจแผ่นดินแต่รู้หรือไม่ย้อนกลับไปในปี 2554 ชาวบางกลอยเนี่ยเคยเผชิญหน้ากับยุทธการตะนาวศรีนำมาสู่การเผายุ้งฉางบ้านเสื้อผ้าจากบรรพบุรุษรวมถึงเครื่องใช้โบราณซึ่งเป็นผลพวงมาจากความพยายามในการอพยพชาวบางกลอยที่บ้านเกิดอยู่ที่บางกลอยบนให้ลงมาอยู่ที่บางกลอยล่างในปีพ.ศ. 2539 หลังจากประกาศในผืนป่าแก่งกระจานเป็นอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานในปี 2524 ปีเดียวกันเนี่ยกับที่สัมปทานป่าไม้ในบริเวณแก่งกระจานโดยบริษัทเอกชนผ่านนโยบายสัมปทานป่าไม้ของรัฐบาลสิ้นสุดลงนะนี่คือเหตุการณ์บางช่วงบางตอนเพียงเท่านั้นนะถ้าเราย้อนกลับไปเราจะนึกถึงคุณบิลลี่ซึ่งเป็นนักต่อสู้ด้วยความยุติธรรมแต่ในที่สุดก็ไม่สามารถที่จะหาเหตุผลเจอในการสูญเสียบุคคลสำคัญของเผ่ากะเหรี่ยงนั้นไปได้พอไปถึงสถานที่นี้ทีใดก็นึกถึงคนคนนี้ขึ้นมา ใจหายนะในท้ายที่สุดเราก็กลับมาคืนสู่สภาวะปกติ ที่วัดห้วยแม่เพียง จากจุดต้นกำเนิดที่เราจะไปบางกลอย ลงมาเราก็มาจุดที่เดิมตรงนี้ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับถิ่นฐานบ้านช่องของใครของเขาอนุโมทนาร่วมกันทุกผู้ทุกตัวตนนะ